รถคันนี้สวยไหมครับ ถ้าสวยและชอบถูกใจ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าคันนี้คุณชอบไหมนะครับ ถ้าอยากได้รถหล่อๆแบบนี้ทักหาโอได้ครับ เดี๋ยวจัดการให้เลยนะครับ กับโปรโมชั่นรถสวยๆคันนี้ที่โอจะพามาดูนะครับ เจ้า Xpander ตัว HEV นะครับ กระจังหน้า วี พี พร้อมหลังคาดำนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ได้แต่งหล่อๆแบบในคลิปนี้เลยครับผม ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดในคลิปนี้นะครับโอฝากคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เวลาที่โอลงคลิปใหม่ๆนะครับ ทุกคนก็ได้ดูรถสวยๆไปพร้อมๆกันครับ ขอเริ่มต้นจากตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบตัว วี ไอ พี นะครับ เราเปลี่ยนนะครับ ของเดิมจะไม่ใช่แบบนี้ ของเดิมจะเป็นหน้าตาแบบนี้ โอจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ส่วนของใหม่ที่เป็นตัวหน้าตา วี ไอ พี ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทำให้ดูรถเนี่ยดูสวยหรูนะครับ ดูแพงขึ้นนะครับ ทำในเรื่องตัวหลังคาดำเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ติดในเรื่องตัวชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะครับ ใครอยากได้แบบนี้ทักหาโอได้เลยนะครับ โอเดี๋ยวยินดีจัดให้ครับ มาที่ตัวด้านข้างนะครับ ก็จะมีในเรื่องตัวทำการแรปสติกเกอร์ครึ่งคันนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าจนมาถึงด้านหลังนะครับ คิ้วกันสาดตรงรุ่น ฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้นะครับ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนหูกระจกตรงนี้ใครอยากได้เป็นสีดำก็บอกโอได้นะครับ เดี๋ยวโอจัดการให้นะครับ เบ้ารองมือจับเราก็มีให้นะครับ เป็นตัวลาย Kevlar นะครับ หรือใครอยากได้เป็นตัว ที่มีคำว่า Xpander อะไรก็บอกได้ครับ เดี๋ยวจัดการให้เหมือนกันนะครับ ส่วนสเกิร์ตแถบด้านข้างเนี่ย ตัวนี้เราจะแต่งเป็นในเรื่องตัวแถบสีดำนะครับ เพื่อคุมโทนกับตัวรถนะครับ รถเป็นสีขาว สติกเกอร์สีดำนะครับ แถบด้านข้างเราก็เลยทำเป็นสีดำเพื่อให้รถมันดูคุมโทนและมีมิติมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ในเรื่องตัวเป็นแถบเส้นแดง แถบเส้นฟ้าบอกได้ครับ เดี๋ยวจะจัดการให้ได้เหมือนกันครับผม มาในส่วนด้านท้ายนะครับ สเกิร์ตตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องตัวทรงท่อเหลี่ยมคู่นะครับ เป็นทรงที่สวยและโอแนะนำนะครับ ก็จะเข้ากับตัวรถดูมีมิตินะครับ ด้านท้ายเนี่ยจะตัดในเรื่องตัวที่เป็นสีดำนะครับ หรือว่าใครอยากได้เป็นสีฟ้าสีแดงอะไรก็บอกกันได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรถสีขาวตัดด้วยดำเนี่ย ตัวนี้จะหล่อลงตัวมากที่สุดแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับรถสวยๆอีกหนึ่งคันที่ผมพาไปดู หวังว่าทุกคนจะชอบและถูกใจนะครับ ถ้าชอบและถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เวลาที่ผมทำคลิปใหม่ๆทุกคนก็จะได้ดูในเรื่องตัวรถสวยๆไปพร้อมๆกันนะครับ กับโปรโมชั่นวันนี้ที่ผมจะฝากไว้อีกครั้งนะครับ กับเจ้าตัว Xpander ตัวที่เป็น HEV ตัว จี ที นั่นเองนะครับ กระจังหน้า วี ไอ พี พร้อมหลังคาดำชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะครับ โปรโมชั่นดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ใครสนใจอยากแต่งอยากได้แบบนี้นะครับ โทรหาโอได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า หก สาม นะครับ โอพระรามสองยินดีให้บริการนะครับ ติดปัญหาเรื่องตรงไหนนะครับ เข้ามาปรึกษากันได้นะครับ โอยินดีให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็มีบริการส่งรถให้ฟรีถึงบ้านนะครับ มีบริการไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะครับ ลูกค้าไม่ต้องมาถึงกรุงเทพนะครับ ที่เหลือเราจัดการให้นะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ซื้อรถกับโอนะครับ แล้วเดี๋ยวโอมีบริการส่งรถให้ถึงบ้านครับ วันนี้ลากันไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ